คือเขียนเป็นภาษาอั่น อันนี้จักภาษาเกาหลีหรือภาษาอั่นไต้หวันหรือภาษาอิหยังข้อยก็บ่รู้เนาะคือเขียนเก่งแต่รึภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าใครอยู่มีภาษาอังกฤษแจมนำอยู่ ภาษาอังกฤษก็อ่านได้อั่นเป็นบางตัวเด้อพี่น้องบางตัวข้อยก็อ่านบ่ได้เดะข้อยต้องไปแปล Google เอา บางตัวข้อยอ่านได้ยาวเปาะๆเลย ห่าลางตัวข้อยก็อ่านบ่ได้ดอก มันคือมืดแท้เนาะ คือมืดอื้อคือเดี๋ยวก็ไปเปิดไฟกันนะคือมืดแท้ โอ้ยเจ้าเสือบ่ได้เอาเจ้าเสือขึ้นมาสวัสดีพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้เจ็บขา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อ น้อง น้องอัน น้องอ้นหรือน้องหยังน้อ ไม้เอกหรือไม้หันอากาศน้อบัดนี้น้อ เขียนผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เขียนไปก่อน เพราะว่าประเด็นก็ตัวตัวหนังสือน้อยหลายประเด็นก็มองบ่ค่อยเห็น ขนาดเปิดไฟยังบ่ค่อยอยากเห็นอยู่พี่น้องนะ เป็นภาษาอั่น ใครอยู่กำกับภาษานั่นมาให้นำ น้องอัน ป้าเดือนก็บ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใด มื้อเช้าก็ไปเปิดเบิ่งอั่น เขาเจ้าสอนภาษาอังกฤษอยู่อยากได้จำเอามาอั่นเว้าอยู่ในนี่ล่ะ ไป จำแล้วก็ไปท่องเอา เขียน แต่ว่าเขียน A B C Z เขียนได้เบิดซุตัวล่ะเพียงแต่ว่าเราอั่น มาสะกดอันนั้นอันนี้บ่ค่อยเป็นเลยอ่านภาษาอังกฤษออกเป็นบางตัวบางตัวก็อ่านบ่ออกบ่ได้เบิดซุตัวพี่น้อง คันเรียนสูงกว่านี้ก็สิได้เบิดซุตัวอยู่ดอกติ สวัสดีค่ะ สองล้านดวงใจขอบคุณเด้อพี่น้อง สองล้านดวงใจ ผู้ใดสิมาช่วยค่าใช้จ่ายป้าเดือนมาช่วยทางพี้เด้อพี่น้องทางอั่นช่องป้าเดือนสร้างรายได้แล้วค่าใช้จ่ายอั่นค่าน้ำค่าไฟค่านมหลานคันผู้ใดสิสนับสนุนการเงินป้าเดือนอั่นบ่ให้บัญชีเด้อเพราะว่าช่องทางสนับสนุนการเงินของป้าเดือนมีอยู่อั่นช่องยูทูบเบอร์เด้อพี่น้องอันที่พี่ยูเขาเฮ็ดให้อั่น creator Super Thanks Super Chat Super Sticker กับสมัครเป็นสมาชิกอันนี้คือการช่วยได้สามทางได้บุญได้กุศลได้เทิงพี่ยูได้เทิงป้าเดือนได้เทิงผู้มาโยนเหรียญให้ได้สามทางพี่น้องอันนี้คือการช่องทางสิช่วยเหลือกันคันขอบัญชีเงินป้าเดือนโอนนั่นสิโอนมาให้ป้าเดือนป้าเดือนบ่เอาเด้อพี่น้องให้ปานใดป้าเดือนก็บ่เอาคันสิอยากช่วยป้าเดือนแท้ๆมาช่วยทาง YouTube เนี่ยคันสิสนับสนุนป้าเดือนให้มา Super Thanks Super Chat Super Sticker ค่าใช้จ่ายป้าเดือนอยู่ทางพี้คันสิขอบัญชีป้าเดือนไปเอาเงินนั่นป้าเดือนบ่ให้บัญชีไปเด้อพี่น้องเอ้ยป้าเดือนเข็ดปานตอนแมวแล้วเดี๋ยวนี้ฮักปานใดก็บ่ให้ไปเด้อพี่น้องหวัดดีค่ะเจมส์ติขอบคุณสามล้านสี่ล้าน